รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับดิฉันพิมลพัฒน์โยวผุยค่ะ คุณผู้ฟังคะ News Connect ในช่วงนี้มีข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องการใช้พลังแสงอาทิตย์เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตอนที่หนึ่ง โซล่าเซลล์มาฝากกันค่ะแสงอาทิตย์แม้จะทำให้เรารู้สึกร้อนแต่หากไม่มีตะวันดวงนี้โลกคงมืดและหนาวเย็นจนสิ่งมีชีวิตไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะนอกจากจะให้พลังงานความร้อนแสงสว่างและความอบอุ่นต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายแล้วแสงแดดยังช่วยพืชในการสังเคราะห์แสงเพื่อผลิตสารอาหารที่จำเป็นช่วยฆ่าเชื้อโรคช่วยในการถนอมอาหารและให้วิตามินดีแก่ผิวหนังมนุษย์ค่ะนอกจากประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมของแสงอาทิตย์ที่เราได้รับและนำมาใช้ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังให้ความสนใจกับแนวทางการนำแสงอาทิตย์อันเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่ต้องซื้อหามาช่วยแก้ปัญหามลพิษในสิ่งแวดล้อมให้มากขึ้นดังตัวอย่างระบบโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์ซึ่งใช้ทดแทนพลังงานจากฟอสซิลที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากค่ะโดยโซลาร์เซลล์ที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนั้นแม้จะมีวิวัฒนาการมายาวนานแล้วแต่สามารถนำมาใช้งานเล็กๆน้อยๆได้จริงเป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือเมื่อ หกสิบแปด ปีก่อนและจนถึงวันนี้ระบบโซลาร์เซลล์ก็ได้รับการพัฒนามาเป็นลำดับโดยมีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางทั้งเป็นแหล่งพลังงานความร้อนและไฟฟ้าให้แก่อาคารบ้านเรือนตลอดจนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆทำให้อุตสาหกรรมด้านพลังงานแสงอาทิตย์มีการแข่งขันค่อนข้างสูงในปัจจุบันค่ะและสำหรับประเทศไทยนั้นเริ่มมีการใช้โซลาร์เซลล์อย่างเป็นรูปธรรมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยในระยะแรกเป็นเพียงความพยายามในการบุกเบิกเพื่อนำไปใช้ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งระบบไฟฟ้าของภาครัฐยังเข้าไม่ถึงค่ะสำหรับการส่งเสริมจากภาครัฐนั้นตามแผน พี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีเป้าหมายการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ ภายใน สิบแปด ปี นับจากวันเริ่มต้นของแผนดังกล่าว โดยแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆ คือ โซล่าภาคประชาชน หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ และจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยในโครงการผลิตไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์บนทุ่นลอยน้ำ จำนวน สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เมกะวัตต์ และล่าสุดที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลก คืออภิมหาโปรเจกต์โซล่าฟาร์ม สามหมื่น เมกะวัตต์ มูลค่ากว่า หกแสน ล้านบาท ซึ่งเป็นการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนผิวน้ำจำนวนกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน แผง กินพื้นที่ถึง เจ็ดแสน ตารางเมตรของผิวน้ำ หรือเทียบเท่าสนามฟุตบอล หนึ่งร้อย สนามค่ะ นับเป็นโครงการโซล่าลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยโครงการนำร่องจะเป็นการผลิตไฟฟ้าแบบไฮบริดระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำและพลังน้ำจากอ่างกักเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรในช่วงที่แสงอาทิตย์ไม่เพียงพอค่ะ ความน่าสนใจของโครงการอยู่ที่การลงทุนส่วนแผงโซลาร์เซลล์เป็นชนิด double glass ที่สามารถทนต่อความชื้นสูงได้ดี รวมทั้งยังติดตั้งทุ่นลอยน้ำชนิด เอช ดี พี อี หรือ High Density Polyethylene ซึ่งเป็นพลาสติกโพลีเอทิลีนที่มีความทนทานต่อการใช้งานมากด้วยค่ะ โครงการโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำไฮบริดนำร่องที่เขื่อนสิรินธรเริ่มจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์เมื่อปลายเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ นอกจากจะช่วยลดการใช้พื้นที่ติดตั้งบนดินแล้ว ยังถือเป็นก้าวย่างสำคัญในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดในอนาคตของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ยังมีข้อสงสัยในเรื่องการวางแผนงานโครงการที่เป็นรูปธรรมจากภาครัฐ เมื่อโครงการนำร่องนี้ประสบผลสำเร็จและขยายผลไปยังโครงการในเขื่อนหลักอื่นๆค่ะ เนื่องจากหลายฝ่ายมองเห็นว่าเป็นการผลิตพลังงานไฟฟ้าที่เกินความต้องการของประเทศไปมากค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลจากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรายการ News Connect ได้ใหม่เป็นประจำแบบนี้ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect